ฝรั่งว่าผู้หญิงไทยหน้าเงิน ก็หน้าเงินเลยจ้า ถ้าเกิดมาอยู่ต่างประเทศมีผัวฝรั่ง เอ่อ ไม่ทำงานหาเงินหรือว่าใช้ชีวิตอยู่แต่ในบ้านเหมือนที่อยู่ประเทศไทยก็ไม่เอาละจ้ะสำหรับพี่นะสำหรับคนอื่นพี่ไม่รู้ ถ้าถามว่าโอ้ผู้หญิงไทยหน้าเงินเหรอเอาก็ทำงานหน้าเงินเขาก็หาเงินเขาเองอะเออเขาก็หาเงินเขาเองอะเขาก็ทำงานอะทำงานหาเงินขยัน คนไหนขยันมากก็ได้มาก ขยันน้อยก็ได้น้อย ไม่ขยันเลยอยู่แต่บ้าน บางคนก็โชคดีวาสนาดีผัวให้ผัวเปย์แต่บางคนวาสนาไม่ดี โชคไม่ดีผัวไม่ได้ให้ได้เปย์เขาก็ทำงานหาเงินเอง ฉะนั้นฝรั่งบางคนจะบอกว่าผู้หญิงไทยหน้าเงินเออมาแล้วมาทำงานงกงกก็คุณก็ไม่ได้ให้เขาพอไงคะเขาถึงได้ไปทำงาน ฉะนั้นจะไปว่าผู้หญิงไทยหน้าเงินเนี่ย มันก็ไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีเงินมากพอคุณเปย์เขามากพอเขาไม่ไปทำงานก็ได้ นี่คุณไม่ให้เขาเลยเขาก็ต้องมีภาระคนผู้หญิงไทยก็คือคนคนหนึ่ง มีภาระมีครอบครัวมีนู่นมีนี่เขาก็มีภาระใช้จ่ายของเขา เช่นเดียวกับฝรั่งที่ฝรั่งแต่ละคนเอ่อที่มีงานทำแล้วเขาก็มีภาระของเขาต้องจ่ายค่านั่นค่านี่ค่านี่ค่านั่น เช่นกัน ผู้หญิงไทยก็เช่นกัน ในเมื่อผัวไม่ให้เขาก็ต้องไปทำงานเอง ฉะนั้นจะบอกโอ๊ยผู้หญิงไทยหน้าเงินหน้าเงิน เอาเอาแต่งานทำแต่เงิน เออไม่ได้ห่วงใยครอบครัว มันก็ไม่ทุกคน บางคนเขาก็แบ่งเวลาถูก แต่บางคนที่เขาแบ่งเวลาไม่ถูกเนี่ยก็โทษเขาไม่ได้ เพราะว่าคุณได้ให้เงินเขาใช้มั่งไหม คุณให้เขาซื้อกินเองมั่งไหม ถ้าคุณเขาให้ให้เขาซื้อกินเอง หากินเองอยากใช้อะไรซื้อกินเอง ซื้อใช้เอง อยากได้อะไรซื้อเอง เขาก็ต้องหน้าเงิน เขาก็ต้องไปทำงานงกงกละค่ะ